สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับทองดำอีกตามเคยเนาะกับช่องสะใภ้ไทย by สาวลาวมื้อนี้ทองดำสิชวนท่านผู้ชมมาเฮ็ดเมนูเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วเนาะเป็นมื้อที่กินเจมื้อทำอิฐเนาะทองดำกับครอบครัวก็สิกินเจมื้อนี้ทองดำก็สิมาเฮ็ดอาหารเจสู่ท่านผู้ชมกินอีกแล้วเนาะส่วนว่าเฮ็ดจังใดนั้นเฮาไปเฮ็ดพร้อมๆกันเลยก่อนที่จะไปเนาะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทองดำแด่ไปเฮาไปเข้าครัวกันเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงของเฮาเนาะที่สิเฮ็ดเต้าหู้อันนึ่งซีอิ๊วมื้อนี้ก็มีเต้าหู้ก้อนเนาะทองดำซื้อยี่ห้อนี้มาเต้าหู้ก้อนจะสิเป็นก้อนแบบแข็งๆหนึบๆหน่อยนึงเนาะแล้วก็มีอันเห็ดหอมซอยขิงซอยแล้วก็หมากเผ็ดซอยแล้วก็มีใบอัน นึงก็ใบสะระแหน่เนาะซอย ก็เครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้เนาะทองดำก็สิมาตัดอันเต้าหู้เอาไปนึ่งก่อนเนาะ อันนี้เราก็เอาใส่ถ้วยนึ่งเลย เป็นก้อนแข็งๆแบบนี้เนาะเต้าหู้ทองดำ นี่แหละเราก็นึ่งไว้ประมาณ5นาทีก็ได้เนาะเอาอุ่นให้มันร้อนๆแล้วก็ระหว่างที่รอท่าเนาะเราก็มาปรุง ซอสที่สิไปราดเนาะ ใส่อันซอสแม็กกี้ลงไปเนาะ2บ่วง แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปบ่วงชาหนึ่งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ผงฟ้าไทย แล้วก็แป้งเนาะ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดใส่ลงไปเลยแล้วก็น้ำเนาะน้ำนี่ก็ใส่ประมาณ 2-3 บ่วงก็ได้หรือว่า 4-5 บ่วงก็ได้เนาะ แล้วก็มีพริกไทย แล้วก็น้ำอันซีอิ๊วดำ 2-3 หยดเนี่ยหยดลงไปเนาะบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าใส่หลายอันมันสิดำเกินไปน้ำมันสิเข้มเกินไปเนาะเราก็มาคนให้แป้งละลาย แบบนี้เนาะ ได้แล้ววันนี้เราก็ไปเบิ่งเต้าหู้เราได้แล้วสุกแล้วเนาะก็ยกลงเลย วันนี้เราก็มา อันเฮ็ดน้ำราดเลยเนาะ ก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันนี่แล้วแต่เนาะผู้ใดสิใส่หลายใส่น้อยก็ได้ทองดำใส่ก็ประมาณบ่วง ครึ่งบ่วงอันแกงนี่แหละเนาะ แล้วก็ใส่ขิงลงไปเนาะขิงซอยเราไปผัดขิงให้หอมก่อน หรือว่าผู้ใดสิบ่ผัดก็ได้เนาะแล้วก็ใส่อัน เห็ดหอมที่เราซอยไว้ลงไปผัดใส่น้ำขิงให้มันหอมเนาะ แล้วก็ นี้เราก็เติมน้ำลงไปให้มันสุกหน่อยนึงเนาะ เพราะน้ำมันสิอันข้นเกินไป ถ้าเราอันนั้น เติมน้ำลงไปแล้วก็วันนี้เราก็มาใส่ ซอสที่เราปรุงไว้เลย เอาราดลงไปเลยเนาะแล้วก็เราคนๆให้แป้งมันข้นขึ้น ระหว่างตอนที่เรามาคนจังซี่เนาะถ้ามันหนืดเกินไปก็ เอาน้ำใส่เพิ่มได้เนาะ เต้าหู้อันอ่อนเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปซื้ออยู่อันห้างโลตัสใกล้ๆเฮือน เป็นโลตัสมินิมันบ่มีเนาะ ทองดำก็เลยเอาเต้าหู้แบบนี้มาแทน ก็ใช้ได้คือกันเนาะ แนวก็ราดน้ำลงไปเลย น้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนาะ เนาะ สำหรับผู้ใดที่กินเจ หรือว่ากินมังสวิรัติเนาะ ก็สามารถเอาเมนูนี้ไปเฮ็ดได้เนาะ รสชาติก็สิกลมกล่อมเนาะ มันขึ้นอยู่กับตอนที่เราปรุงน้ำราดเนาะ ถ้าน้ำราดเราแซ่บก็แซ่บเนาะ บ่ต้องเฮ็ดเข้มข้นเกินไป เป็นจั่งใดท่านผู้ชม เมนูเจของทองดำมื้อนี้เนาะ อันหวังว่าก็จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชม แล้วก็เอาไปเฮ็ดกินได้เนาะ บ่ว่าสิกินมังสวิรัติหรือว่ากินเจเนาะ ก็กินได้คือกันเนาะ สำหรับมื้อนี้ทองดำก็สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย